ลูกศิษย์ปู่คลิปนี้ปู่จะมาเตือนสติคนที่ยังมีชีวิตอยู่บนโลกนี้นะ ฟังปู่ให้ดี ปู่มีนิทานมาเล่าให้พวกมึงฟังนะ ขณะที่ปู่ดูบนท้องฟ้าเห็นนกพิราบตัวหนึ่งบินมาอย่างอิสระเสรี อยู่ดีๆก็ตกมาตาย เห็นไหมล่ะ คนเรามันก็เป็นไปได้ อาจจะเหมือนนกตัวนี้ก็ได้นะ ไม่มีใครรู้หรอกว่าความตายจะมาพรากเราเมื่อไหร่ ถ้าเรายังมีชีวิตอยู่ เราติดค้างใครเขาไว้ทำอะไรไม่ดีกับใครเขาไว้ มีโอกาสก็รีบไปขอขมากรรมนะ โอโหสิกรรมให้กันและกัน ดีกว่ามึงมาเป็นทุกข์เวลามึงถึงคราว แล้วมันไม่มีเวลามาขอโทษมาขอโพยกันแล้วนะ รีบซะนะลูกศิษย์ปู่ใครทำอะไรไม่ดีกับใครไว้จะเป็นพ่อแม่ของมึงญาติพี่น้องมึง หรือว่าครูบาอาจารย์ของมึง ถ้ามีโอกาสก็รีบไปขอขมากรรมกับเขานะ อย่าปล่อยให้เวลามันผ่านไป เพราะชีวิตคนเราอะไรมันก็ไม่แน่นอนนะลูกศิษย์ปู่อย่าให้เหมือนนกพิราบ มันไม่มีโอกาสได้กลับไปหาลูกหาเมียมัน มันอยู่ดีๆบินมาอย่างสง่างาม มันยังตกมาตายเลยแล้วมนุษย์อย่างเราล่ะจะเป็นยังไงบ้างถ้าถึงเวลานั้นแล้วเราไม่เคยไปขอขมากรรมกับคนอื่นที่เราเคยสร้างปัญหาให้เขาสร้างความเดือดร้อนให้เขาแล้วผลสุดท้ายเราไม่ได้ไปขอขมากรรม กรรมมันก็จะติดตามมึงไปยันชาติหน้านะ และมึงก็จะเป็นวงเวียนวงกรรมอยู่อย่างนี้แหละ ถ้ามีเวลายังมีโอกาสยังมีชีวิตทำอะไรกับใครเขาไว้ ก็รีบไปขอขมากรรมนะ ไปขอโอสิกรรมให้กันและกัน และชีวิตมึงจะดีขึ้น มึงเชื่อปู่อย่าปล่อยให้เวลามันผ่านไป เวลามันไม่เคยคอยใครนะลูกศิษย์ปู่ แล้วก็จงใช้ชีวิตอย่างมีสติ อย่าขาดสติเด็ดขาดนะ